สวัสดี FC ช่อง YouTube รถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ครับ ก็ห่างหายกันไปนานครับผม กับการอัปเดตคลิปครับ ก็ ประมาณเดือนกว่าที่ไม่ได้ครับผม ผมก็ไม่ได้อัปเดตให้ชมกันเลยครับ วันนี้ก็พามาชม งานในอู่ครับ อัปเดตงานในอู่ว่ามีอะไรกันบ้างครับผม ก็ยังไงท่านใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมในช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางที่อู่ครับ อู่ส.รุ่งเจริญการช่างครับ ศูนย์อุบลราชธานีอำเภอเขื่องในครับผม ก็ตอนนี้พามาชมเป็นรถเกี่ยวทันซันครับ อันนี้ก็ เป็นการ โมใหม่ครับ เป็นท่อแทงข้างครับผม ท่อแทงข้างก็ทำตู้ใหม่ครับ ก็งานก็ เหลืออีกไม่เยอะครับนิดๆหน่อยๆครับผม สนใจก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในการ จัดทำเป็น จัดทรงเป็นท่อแทงข้างเนาะ ครับช่างก็กำลัง เร่งมืออยู่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีเป็นบางพื้นที่ครับที่ จะลุยเป็นข้าวนาปัง ครับ อันนี้ก็จะมี หรือปั๊มครับปั๊มตัวเดินครับไปเช็คให้ลูกค้าด้วย ปั๊มตัวเดินมอเตอร์ตัวเดินครับ อันนี้เป็นรถทันตันครับ มอเตอร์เพิ่งปั๊มเพิ่งเช็ค ให้ลูกค้า ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม หัวพวกมอเตอร์ครับมอเตอร์ตัวเดินครับ นี่บรรยากาศก็ ครึ้มๆครับ จะตกจะมา มีแผงหม้อน้ำ ความเจริญด้วย ตอนนี้ก็มีจอดทำกันอยู่3คันครับ ทำงานอู่ ก็สินเจริญคันนี้ก็เข้ามาทำท่อแทงข้างเหมือนกันครับ เข้ามาขึ้นท่อแทงข้างเหมือนกัน พาไปชมครับ ก็ อันนี้ก็น่าจะรอเก็บสีครับ เก็บสีก็วัดระยะสายพานครับ ท่อแทงข้างก็คือใช้งานง่ายครับเวลาเราลงเกี่ยวแล้วก็ไปคนเดียวได้ครับ ไม่ต้องไปยกพาดให้มันเสียเวลาหนักครับ แล้วก็ไม่ต้องไปคอยระวังพวกกิ่งไม้ได้ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ส่วนงานท่อแทงข้างตัวนี้ก็ยังมีขึ้นอยู่ครับ ก็จะมี ท่อแทงข้างชุดคอสปริงครับก็ยัง จัดส่งให้ลูกค้าเรื่อยๆครับ ลูกนี้น่าจะส่งไปที่ กาฬสินธุ์ครับผมเป็นงานลูกเหรียญไบเลตครับ เป็นเกี่ยวดันรถเกี่ยวคูโบต้าครับผม ก็ ใส่แทนแกนเดิมได้เลยครับติดตั้งไม่ยุ่งยากครับใส่แทนแกนเดิมครับผม ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากมายครับ ก็เพจด้านข้างหนา6 มิล ลูกมิลครึ่งใบ3 มิลครับ ตัวใบปั๊มโค้ง3 มิลเหมือนเดิมครับ แต่ว่าราคา ก็ ตัวนี้ ราคาไม่ใช่ราคาเดิมนะครับราคามันก็จะสูงขึ้นนิดนึงครับเพราะว่าเนื่องด้วย ราคาเหรียญมันพุ่งขึ้นครับผม บางท่านเข้ามาถามก็บอกว่าทำไมราคามันดีดขึ้น ก็จะเป็นชุดคอสปริงครับคอสปริงอันนี้ก็ น่าจะจัดส่งไปพร้อมกับชุดคอสปริงครับลูกนี้ คอสปริงก็สั่งกันเข้ามาได้ครับ ทางอู่ก็รับ ทำจัดส่งให้ครับผม ช่างก็เร่งมือกันให้อยู่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามส่งของรถใหม่รถเก่าครับผมรอติดตามผลงานทางอู่ครับผม ฝาก อู่เล็กๆครับในเรือครับผม โซนอุบลราชธานีครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม ยังไงก็กราบขอบคุณ FC ครับผมที่ยังให้กำลังใจกัน กับช่อง YouTube รถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ